สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านเนาะธนพรเรื่องเล่าไม่ได้หายไปไหนนะ ก็เกิดอาการกับเกี่ยวกับร่างกายแป๊บหน่อยหนึ่งเนาะ ก็แม้แต่วันนี้เป็นวันภาวนาออกพรรษาธนพรก็ยังไม่ได้ไปไหนเพียงแต่ วินวินนะก็วินวินก็บอกคำว่าวินวินก็เพื่อนๆน่าจะรับรู้อยู่นะคำว่าวินวินนะ พักผ่อนน้อยด้วยอาจจะเกี่ยวกับการที่เราพักผ่อนน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะยังไงก็ยังลุกขึ้นสู้อยู่ยังไหวยังไหวเนาะ ก็ขอเวลา พักเบรก ไม่นานยังไงก็กลับมาเหมือนเดิมแน่นอนนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งเกี่ยวกับวันภาวนาออกพรรษานะแต่ธนพรไม่ได้ไปแต่ได้จองกฐินไว้หนึ่งกลอง กับวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของธนพรเนาะแต่ยังก็วันออกพรรษาเขาว่าจะมีกฐินนั้นจะมีอยู่1เดือนใช่ไหม1เดือนในการแต่ละวัดแต่ละวัดก็จะมีการ ทอดกฐินใช่ไหมแต่ธนพรได้จองไว้อยู่ซึ่งเป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของธนพร แต่ยังไม่ถึงเวลาก็เกือบนู้นจะปลายเดือนนู่นนะคะ เพราะว่าแต่ละวัดเขาจะกำหนดแต่ละวัดของทุกปีเขาจะกำหนดของเขาอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วนะ วันนี้ก็กำหนดอยู่ ทุกปีเช่นเดียวกันเป็นวันเดิมนะคะ ธนพรก็ได้ออกมาทักทายเพื่อนๆพี่น้องบ้างนะคะไม่ได้หายไปไหนยังอยู่เหมือนเดิมยัง แต่สภาพยังไม่คงเดิมยังไม่คงที่เนาะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันนะ แต่มีคลิปนี้ก็นำมาฝากบอกเตือนเพื่อนๆก็เกี่ยวกับการพักผ่อนนะคะเราจะหักโหมร่างกายเราก็ต้อง ในตรงนี้ด้วยนะคะเพราะธนพรก็หักโหมร่างกายมาหลาย ก็เกือบประมาณ1เดือนเต็มๆเนาะแต่ก็เลยเกิดอาการวินวินนะคะวินวินนะคะเพื่อนๆคงเข้าใจนะวินวิน ก็มีอาการหนักศีรษะเวียนหัว ทานไม่ค่อยได้ด้วยนะนี่แหละคือเหตุผลเนาะ ก็เลยนำมาบอกกล่าวทักทายเพื่อนๆว่า ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ไปไหนแต่เพิ่มเติมก็คือขอหยุดพักแน่ พักนะแต่ไม่นานไม่นานหรอกนะคะเพราะร่างกายของธนพรก็ยัง นิดเดียวนะคะ เป็นนิดเดียวนิดเดียวอะไรเนาะหยุดไปตั้งเมื่อคืนก็ยังตั้งอยู่นะคะแต่ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อเก็บเกี่ยวเวลาบ้างนะ เก็บเกี่ยวเวลา เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยพักผ่อนบ้างเนาะพักผ่อนบ้างอย่าให้นอกเหมือนกับธนพรเรื่องเล่านะเพราะธนพรว่าอะไรอ๋อ ผมสีดอกเราก็สีดอกเธอ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ยังมีมุกอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆมุกของธนพรมีเยอะแต่ตอนนี้มุกแป๊ก <laughs> เข้าใจใช่ไหมมุกแป๊กเป็นยังไงดูน้ำเสียงก็รู้นะพักผ่อนน้อยนะน้อยมากๆเลยนะ บางครั้งบางคนบอกว่ายามค่ำคืนทำไมธนพรถึงไม่หลับไม่นอนนะมายังออกมาทักทายเพื่อนๆอยู่ ก็เพราะว่าอยากมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะเห็นเพื่อนๆมา เราก็อยากทักทายเนี่ยแหละเขาเรียกว่าอัธยาศัยของธนพรด้วยอุปนิสัยของธนพรด้วยเนาะ ก็อยากอดหลับอดนอนเพื่อเพื่อนๆนั่นแหละนะแต่ไม่เป็นไรแต่นึกก็ขอตั้งหลักเอาไว้แล้วก็ตั้งเอาไว้ก่อนนะกลางคืนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ แต่ก็ยังรักทักทายเพื่อนๆอยู่เหมือนเดิมบางท่านถึงธนพรก็วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็จริงอยู่แต่ก็ไปย่ำๆหาเพื่อนๆอยู่หลังบ้านเนาะ หรือไม่ก็อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะก็ฝากยังเหมือนเดิมฝากกดติดตาม Subscribe การแจ้งเตือนให้กับธนพรวันนี้ก็ได้รู้จักเพื่อนๆอีกหลายท่านเนาะที่เราไม่เคยรู้จักกันแต่เขาก็มา ฝากเนื้อฝากตัวกับธนพรฝากเนื้อได้แต่ฝากตัวไม่ได้นะคะเพราะธนพรมีเจ้าของแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจ้าของดึงหูยานแน่นอนเลยเนาะเนาะเนาะนะคะ ธนพรก็มีเจ้าของคือใครนั่นแหละเฟซมาร์กอะวนเวียนอยู่แถวๆนี้กันลูกน้องอะลูกน้องค่ะ ต้องดูแลชีวิตตอนนี้ก็เกือบ50ชีวิตนะคะ ยังไงก็ต้องลุกขึ้นสู้อยู่แล้วนะคะเพื่อพี่น้องเพื่อเด็กน้อยๆตรงที่อยู่รอบๆตัวของธนพรนั่นแหละนั่นเลยเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของของธนพรเนาะ อย่างธนพรไม่ได้เสียหลักแต่เสียเกณฑ์ไปนิดนึงนะคือเสียเกณฑ์เกี่ยวกับการร่างกายของตัวเองนั่นแหละใช่ไหม ก็เหมือนเดิมฝากด้วยนะคะ รักและคิดถึงเสมอธนพรเรื่องเล่านะจ๊ะแล้วไม่นานได้เจอกันแน่นอนนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟเป็นใจ ใจนี้เป็นของพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะ ยังมีมุกอยู่ถึงจะน็อกก็จริงแต่ยังมีมุกอยู่นะขอบคุณไลค์หลายทุกเลิฟทุกไลค์ bye bye แล้วเจอกัน next station ธนพรเรื่องเล่านะจ๊ะ